สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด มาแล้ว ณัฐวุฒิด่ายับ รัฐบาลประยุทธ์ ย้ำ ขยับเมื่อไหร่จะบอก แย้ม ได้เจอกันแน่ นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ อดีตแกนนำนปช.ได้ออกมาเปิดเผยความเคลื่อนไหวล่าสุด ท่ามกลางสถานการณ์ การแก้ไขปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เต็มไปด้วยเสียงวิพากษ์วิจารณ์ และการประท้วงกดดันรัฐบาลที่ไม่สามารถแก้ไขได้อย่างมีประสิทธิภาพว่า ผมติดภารกิจ สามถึงสี่ วัน แต่ยังคงติดตามข่าวสารเหมือนที่ทำมาตลอด คิดว่าถึงเวลาเราต้องสนทนากันพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ พลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา และพวกจะไม่มีโอกาสหรือความชอบธรรมในการครองอำนาจแบบปัจจุบัน ถ้าไม่มีความขัดแย้งทางการเมืองที่ต่อสู้กันมาตลอด สิบห้า ปี ซึ่งทั้งสามคนมีบทบาทสำคัญ ตั้งแต่การยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต้องรัฐประหารสองครั้ง ล้มนายกจากการเลือกตั้งสี่คน ยึดทำเนียบรัฐบาล ยึดสนามบินตั้งรัฐบาลในค่ายทหาร ปราบปรามประชาชนมือเปล่าตายเป็นร้อย ล้มการเลือกตั้งสองครั้ง ร่างรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจ และทำทุกอย่างที่ประณามกล่าวหารัฐบาลฝ่ายตรงข้าม ถึงมีวันนี้ ภายใต้อำนาจเต็มกว่า เจ็ด ปี คนพวกนี้ใช้ทรัพยากรของรัฐ สร้างและขยายฐานอิทธิพลทางการเมืองสร้างรัฐราชการ บิดเบือนวิถีทางประชาธิปไตย ปิดกั้นพัฒนาการของประเทศตามหลักสากล เพื่อประโยชน์ทางการเมืองของตนและพวกพ้อง ไร้ความสามารถในการแก้ปัญหา ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม เหลวแหลกโดยไร้ขีดจำกัดต่อการรับมือโควิด สิบเก้า เหยียดหยามซ้ำเติมประชาชน ด้วยการพูด ทำ แสดงกริยาท่าที เยี่ยงคนไร้สำนึก ในสถานภาพผู้นำประเทศ คนจำนวนมากสิ้นหวัง ตาย เจ๊ง การเยียวยาไร้ทิศทาง หนุ่มสาวทั้งในโลกอาชีพ และสถานศึกษา มองไม่เห็นอนาคต หลายแวดวงส่งเสียงเรียกร้องสิ่งที่ดีกว่า แต่ไม่ได้รับการตอบสนอง ความเปลี่ยนแปลงทางการเมือง กลายเป็นเรื่องมีเจ้าของ ให้เป็นไปอย่างไร ขึ้นอยู่กับผู้มีอำนาจ ไม่ใช่เพื่อประชาชน แก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับไม่ได้ ยกเว้นประเด็นที่เป็นผลประโยชน์ทางการเมือง สับปรับ เชื่อไม่ได้ สัญญาไม่เป็นสัญญา กฎหมายไม่เป็นกฎหมาย การตรวจสอบถูกเหยียบย่ำ หลักนิติธรรมถูกมองข้ามนานไปอำนาจนี้จะยิ่งเข้มแข็ง แต่ประเทศยิ่งบอบช้ำ ประชาชนยิ่งเสียหาย บนถนนการต่อสู้ ผมยืนอย่างเจียมตัวเสมอ เข้าใจดีว่าเลยวันเวลาของตัวเองไปแล้ว เคารพชื่นชมพลังของคนรุ่นใหม่ แต่สถานการณ์ถึงปัจจุบันจะเพิกเฉยไม่สนใจ ก็เหมือนละเลยภารกิจทอดทิ้งประชาชน ผู้มีอำนาจทั้งหลาย ทั้งตามคุยตามถามตลอด ตั้งแต่ข้างใน และตอนผมออกจากเรือนจำ ผมยังรับผิดชอบคำเดิมทุกประการ ขอพูดกันชัดๆอีกทีนะครับ ผมยึดมั่นหลักการประชาธิปไตย ปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าคิดร้าย โค่นล้มสถาบัน ยืนยันเคียงข้างคนหนุ่มสาวอนาคตของประเทศ ไม่กลัว ไม่รังเกียจการเปลี่ยนแปลง เพราะเห็นเป็นเรื่องปกติ และทุกฝ่ายอยู่ร่วมกันได้ ไม่ได้ร่วมเวทีไทยไม่ทนทั้งวันนี้ และอนาคตให้เกียรติพวกเขา เพราะเราเท่ากัน แต่แนวทางเป็นเรื่องของแต่ละคน ผมตรงไปตรงมา พูดไว้ทุกครั้งว่า ถ้าขยับจะบอก ขบวนการอำนาจนิยมกลุ่มนี้กับผม เราเจอกันแน่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนสุดสัปดาห์ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ